ประเทศใกล้ๆบ้านเราปลูกทุเรียนได้หมดเลยอย่างเงี้ยลาวเองก็เริ่มปลูกเวียดนามมี
อืม อืม
direction ที่น่าสนใจมากเพราะเขาปลูกเพื่อไปสู่ตลาดพรีเมียมเลย
อืม ช่วงไหนยังไงอ่ะมันถึงได้มาเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงราชาของผลไม้ค่ะ พอฟังว่าราชาของผลไม้เราก็รู้เลยว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องทุเรียนค่ะ ราชาของผลไม้หรือทุเรียนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
เริ่มจากชื่อเลยเนาะทุเรียนเนี่ยค่ะจริงๆรากศัพท์มาจากคำว่าดูรีดูรีเป็นภาษามาลายูมันก็คือมาจากทางใต้นะคะเกาะบอร์เนียวก็คือกินอาณาบริเวณตั้งแต่อินโดมาเลแล้วมันมาอยู่ที่บ้านเราจนเรารู้สึกว่ามันเป็นของเราได้ยังไงเมื่อต่อนไหนอะไรเงี้ย
อืมใช ค่ะ
นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีนะคะบันทึกเอาไว้ระบุคร่าวๆได้นะคะว่าน่าจะมาช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาหรือไม่ก็ช่วงต้นรัตนโกสินทร์ลักษณะของทุเรียนที่เป็นผลไม้ที่เนื้อหนาเปลือกก็แหลมใช่ไหมการขยายพันธุ์ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากมนุษย์เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาทุเรียนมาเพาะพันธุ์ผ่านการค้าบ้างสงครามบ้างสายหนึ่งก็บอกว่าอาจจะมาจากทางตอนที่รอหนึ่งไปตีที่ตะนาวศรี
อืม อืม
แล้วก็เอาพันธุ์ทุเรียนปลูกที่แถวฝั่งธน
ค่ะ
อ่านั่นก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเรามีหลักฐานมีต้นทุเรียนที่แบบเป็นซากต้นทุเรียนโบราณอยู่แถวฝั่งธนอีกสายหนึ่งก็บอกว่าอาจจะมาจากทางการอพยพของชาวมุสลิมมาลายูชาวปัตตานีที่ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่แถวนนทบุรีหรือตรงบ้านท่าอิฐก็จะมีอีกสายหนึ่งตามประพาสของรห้าท่านเคยไปเสด็จประพาสจันทบุรีนะคะ
อืม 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 อืม
ท่านก็มีบันทึกเอาไว้ว่าท่านเห็นทุเรียนอยู่ในสวนของชาวบ้านแต่ไม่ได้ทำไว้ขายคือเขาก็ปลูกไว้กิน
อืม อืม
ตรงนั้นท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นพ่อค้าชาวใต้นะคะเอาทุเรียนลงเรือมาแล้วก็มาขายขึ้นพอร์ตตรงที่จันทบุรีซึ่งเป็นท่าเรือใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนั้นแล้วก็ชาวบ้านก็เอาเมล็ดพันธุ์หรือก้านพันธุ์อย่างนี้ค่ะมาปลูกไว้ในสวน
อืม อืม
ทุเรียนเหมือนเป็นแบบผลไม้หลังบ้านเหมือนเราปลูกกล้วยกินไว้ในบ้านแต่ชาวบ้านเขาปลูกทุเรียนกินกัน
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลไม้ที่ปลูกหลังบ้านแล้วอยู่ๆมันกลายมาเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจได้ยังไง
ทุเรียนโดยหลักแล้วเนี่ยสามารถแบ่งได้สองประเภทใหญ่ก็คือทุเรียนบ้านทุเรียนสวนทุเรียนบ้านเนี่ยหมายถึงทุเรียนป่าหมายถึงทุเรียนที่เป็นสายพันธุ์เคยโตขึ้นในป่าก็ลูกเล็กเนื้อน้อยแต่ว่าอร่อยลักษณะของมันอย่างเงี้ยขายยากหนึ่งเก็บยากแหละสองคือต้องรอตกเท่านั้นถึงจะได้กินเพราะงั้นมันก็เกิดการพัฒนาสายพันธุ์อันนี้คือมีการสันนิษฐานว่าน่าจะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดการพัฒนาทางการเกษตรเป็นพัฒนาให้มาใน
อืม อืม อื ม อืม ค่ะ
direction ของเกษตรแปลงใหญ่คือการเพิ่มขนาดการผลิตใช่ไหมคะให้มีปริมาณที่มากขึ้นรองรับกับตลาดที่เน้นการส่งออกเน้นการกระจายทั่วประเทศบวกกับอันนี้คือมีคนสันนิษฐานว่าเกิดการตัดถนนระหว่างกรุงเทพจันทบุรีค่ะช่วงปี
ค่ะ อืม อืม
ส สองพันสี่ร้อยเก้าสิบปลายๆเกิดการเชื่อมระหว่างกรุงเทพจันทบุรีเกิดการขนส่งระหว่างทุเรียนนนท์ไปสู่จันทร์ก็จะผนวกกับช่วงมีเกิดเกิดการน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็เกิดการน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งตอนปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
น้ำท่วมใหญ่ๆหลายๆครั้งก็ทำให้ชาวสวนทุเรียนที่เคยปลูกทุเรียนที่นนท์เนี่ยเขาก็ขายที่ทิ้งค่ะพื้นที่ของนนท์เนี่ยมันก็เลยลดขนาดลงกลายเป็นว่าทุเรียนที่เป็นเคยเป็นทุเรียนบ้านที่นนท์ที่เป็นก้านยาวก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ลดลงค่ะแล้วก็เกิดการบูมขึ้นมาที่จันทร์ซึ่งเป็นเกษตรแปลงใหญ่การผลิตเพื่ออุตสาหกรรมการเกษตรเพื่อส่งออกเพื่อการขายพวกเชิงแมสอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นน่าจะมาจากจุดนั้นการ support จากรัฐบาลด้วยให้เกิดการผลิตเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
demand ต่างประเทศค่อนข้างสูงสูงพอสมควรในยุคนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาสูงมากๆในยุคนี้
อ๋อ ตอนนี้คือสูงมากๆ สูงขึ้นกว่าเดิม
ใครเคยเห็นสถิติว่าช่วงสิบปีเนี่ยปริมาณทุเรียนส่งออกเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมค่ะ
แล้วตลาดใหญ่ของเราแน่นอนทุกคนรู้ว่าคือประเทศจีน
อืมค่ะ
คนจีนรักทุเรียนมากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
การเกิดขึ้นของตลาดจีนเนี่ยค่อนข้างทำให้ demand supply ปั่นป่วนพอสมควร
อืม
ว่าการเกิดขึ้นของ demand ของคนจีนเนี่ยมันทำให้การผลิตที่เคยเยอะอยู่แล้วต้องเยอะแบบคูณสองคูณสามนะคะเป็นเหตุผลใหญ่ๆอาจจะไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดของการเกิดล้งหรือที่เราเข้าใจกันว่าเป็นพ่อค้าคนกลางแล้วก็นำมาจัดเก็บแล้วก็ทำส่งขายในตลาดต่างประเทศอาจจะเป็นประเทศจีนเป็นเป็นหลักนะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเทศอื่นด้วยแต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างต้องพิถีพิถันในการเก็บในการดูแล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าล้งเนี่ยพอเขาเข้าไปดีลกับเกษตรกรปัญหาหลักคือการเข้าไปหลายครั้งเก็บหลายรอบและทุเรียนแต่ละแต่ละลูกเนี่ยแน่นอนว่าสุกไม่สุกไม่พร้อมกันค่ะการเข้าไปหลายรอบย่อมไม่ใช่การมีต้นทุนที่ดีแน่นอนใช่ไหมคะเพราะงั้นเขาก็จะใช้วิธีการเหมายกสวน
อืม อืม อืม
เหมายกสวนก็คือการเข้าไปดีลกับเกษตรกรตั้งแต่ต้นแล้วเดี๋ยวสวนนี้เราจะดูแลแล้วก็เราจะประกันให้ด้วยเกิดเหตุขัดข้องเช่นแมลงโรคน้ำท่วมเราก็จะจ่ายเท่าเดิมนะแต่ว่าเราขอเหมาส่วนนี้เลยนะในราคานี้แล้วเราจะรับประกันความเสี่ยงให้พอเหมายกสวนปุ๊บเขาก็ต้องเอาแรงงานกับ
อืม อืม อืม
skilled labor แบบเก็บทีเดียวก็จะได้ทั้งลูกแก่ลูกอ่อนถูกไหมคะใช้วิธียังไงทำให้ทุเรียนอ่อนสามารถกินได้มันก็ต้องมีวิธีการแบบพลิกแพลงเช่นการเอาเอทิลีนหรือเอาสารเคมีที่แบบเป็นฤทธิ์ร้อนป้ายตรงขั้วทุเรียนใครเคยแบบไปซื้อทุเรียนตามตลาด
อืม อืมค่ะ
แล้วเห็นสีเหลืองอ่ะตรงตรงก้านทุเรียนอ่ะเพราะเขามีทุเรียนอ่อนในมือไม่งั้นก็จะเสียเป็น
อืม
waste อะไรเงี้ยกลไกแบบนี้ทำให้เราได้เลือกเราได้กินทุเรียนที่คุณภาพอาจจะลดลง
อืมอืม
แล้วก็ หลากหลายน้อยลงสิ่งที่เราได้กินกันคนที่กำหนดมีไม่กี่คนในในตลาดทุเรียนอะไรอันนี้ก็ต้องเป็น
อืม ค่ะ
question ว่าแบบโอ้ทำไมเราถึงได้กินทุเรียนแบบใน choice นี้นะ
อืม
choice เราน้อยจังเลยใครอยากกินทุเรียนบ้านที่อร่อยอ่ะเราแนะนำว่าทางใต้เนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะอย่างทุเรียนที่เคยทานแล้วอร่อยก็คือทุเรียนพันล่าขาของอำเภอนาทวีที่เป็นทุเรียนลูกเล็กเนื้อน้อยแต่ว่าอร่อยมากยังเป็นทุเรียนที่ปลูกแปลงเล็กอยู่ถ้าสมมติเรา
อืมค่ะ
support เกษตรกร ผลิตทุเรียนแบบนี้แล้วยังมีตลาดที่รองรับเขาได้ในราคาที่เขาราคาเขาอาจจะไม่ได้สูงแบบลิบลิ่วแบบทุเรียนโนนก็อาจจะทำให้เขาอยู่ได้เราก็จะได้กินทุเรียนพรีเมียมที่ราคาที่เรา
อืม
afford ได้ด้วยค่ะ ประเทศใกล้ๆบ้านเราอ่ะปลูกทุเรียนได้หมดเลย
อืม
อย่างมูซังคิงของมาเลเซียเนี่ยเขาเป็น origin ด้วยซ้ำเขาก็ปลูกมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำอย่างเงี้ยลาวเองก็เริ่มปลูกอย่างเวียดนามมี
อืม
direction ที่น่าสนใจมากเพราะเขาปลูกเพื่อไปสู่ตลาดพรีเมียมเลยในอนาคตทุเรียนของพื้นที่แถบนี้เอเชียอาคเนย์
อืม
Southeast เราเนี่ยค่ะอาจจะต้องแข่งกันสูงทีเดียวถ้าเราแบบไม่พัฒนาคุณภาพให้ไปสู้กับเขาได้เรายังแบบว่าเน้นการผลิตเชิงปริมาณอยู่เนี่ยอาจจะเหงื่อตกได้เหมือนกัน
อืม ก็อาจจะเป็นเวลาที่ประเทศไทยจะต้องทบทวนเนาะว่าเอ่อเราจะไปแข่งขันในตลาดต่างประเทศเนี่ยให้ยั่งยืนนะคะ จะยืนอยู่แบบยั่งยืนได้ยังไงค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณม็อบมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้มาจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็ทางน้องๆที่สนิทกันค่ะเอาทุเรียนมาให้นะคะเพราะว่าได้ยินเราบอกว่าเราทำ Chefs of Liberty เรื่องทุเรียนนอกบ้านวันนี้ก็อยากจะให้ซักบอกหน่อยค่ะว่ามันอร่อยจริงเหรอทุเรียนภาคใต้อะค่ะ
ครับ ถ้าจะให้รีวิวนะเหมือนเป็นเป็นการอวยตัวเองเลยนะครับ
อ่า
ผมมองว่าแบบเท่าที่ผมได้ชิมมานะครับ ก็แบบทุเรียนของภาคใต้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนไม่เหมือนทุเรียนที่อื่นนะครับ อืมเขาบอกว่า
จริงแค่ไหน
มันมันมันหอมไม่ฉุนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงไม่จริง เดี๋ยวต้องให้คนภาคกลางเขามารีวิวเองนะครับอ่า
อ่าค่ะก่อนที่เราจะรีวิวค่ะเราก็จะชวนทุกคนมากินกับเรานะคะเอามาค่ะน้องนุ่นน้อง น้องจ๋า
อ่ะน้องจ๋า
กลิ่นก่อนกลิ่น
ค่ะมาค่ะ
อ่ะอันนี้
ก่อน
เอากลิ่นกลิ่นกลิ่น
เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบปอกมาแล้วนะคะ
อืม อื
กลิ่นเป็นยังไงบ้างคะพี่แม่
ม คือกลิ่นของทุเรียนเนี่ยไม่แรงมาก ไม่แรงมากอืม
ครับ
คิดว่าเอาเข้าโรงแรมได้ไหม
จริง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 ๆแล้วจริงๆแล้วอ่ะบางบางบางครั้งอ่ะกลิ่นมันจะแรงเนาะ
ใช่ใช่เพราะบางทีอะพอเวลาเราเปิดปุ๊บหรือว่าเราเราแกะเปลือกออกมากลิ่นมันจะฉุนมากเลยบางบางคนที่แบบว่าเอ่อไม่ชอบทุเรียนเพราะกลิ่นเนี่ยผมแนะนำให้มากินทุเรียนของภาคใต้เลยนะครับแบบมันจะมีความกลิ่นมีกลิ่นหอมของทุเรียนแต่ว่ามันไม่ฉุนจนทำให้เราไม่อยากทานมันนะครับ
อ่า ค่ะ เขาบอกว่ามันจะ
อืมมันมันเป็นกลิ่นที่เชิญเชิญชวนให้เราทานมันมากกว่าครับเดี๋ยวให้ชิมเลยครับชิม
ต้องชิมเลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะ insert ค่ะ
อ่า
insert ค่ะนางแบบมือค่ะอ่า
ทุเรียนทางใต้ค่ะเราจะมาดูกันว่าอร่อยกว่าที่อื่นเพราะว่ามันเป็นต้นกำเนิดของทุเรียนใช่ไหมนะคะ
อ่ะเอาพี่แม่ชิมก่อน
อื อืม หวานมัน กลิ่นไม่ฉุน
ใช่
อร่อยมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบบิเนื้อเนอะอ่ะ เอา บิได้ไหมเนี่ย อันนี้จะเห็นว่าปกติทุเรียนทางใต้เขาจะแบบเนื้อน้อยหน่อยใช่ไหมแต่อันนี้แบบไม่น้อยนะจ๊ะยังไม่ถึงเม็ดเลยเนี่ยตอนนี้
ใช่ มันมันขึ้นอยู่กับพันธุ์ด้วยอะครับ
ยังไม่ อันนี้เป็นแบบเม็ด อ่า ซาบอกว่าขึ้นอยู่กับพันธุ์เนอะปกติอ่ะอันนี้เม็ดเล็กจิ๋วเดียวดูเนื้อนะคะดูความหนาของเนื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
เดี๋ยวหน้าหมอนทองนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นแบบ
เป็นหมอนทองนะครับพันธุ์หมอนทอง
บีแล้วใครจะ
อ่ะกินเลยจ้ะ
กินแล้วนะคะ
ต้องแบบมุมมาไหมอ่ะ อือหือ
อร่อย
กี่ผ่านครับพี่แม่
เอาให้ห้าผ่านเลยค่ะ
อันนี้เกินเพดานแล้วปกติเขาสูงสุดสามอันนี้ให้ห้าแบบรีวิวเต็ม
พี่แม่ฝากปิดท้ายค่ะสำหรับทุเรียนปัตตานีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าใครยังไม่เคยชิมนะคะ แนะนำให้ชิมทุเรียนใต้ เพราะว่า ความต้องการของตลาดอะคนไทยแล้วก็คนพื้นที่อะยังเป็นคนที่กำหนดราคาได้ แล้วก็สามารถที่มันเป็นทุเรียนที่เป็นควรจะเป็นทุเรียนผลไม้บ้าน ไม่ใช่ผลไม้ทางเศรษฐกิจแบบ ที่เราอ่ะไม่สามารถที่จะหาซื้อทานได้แบบปกติค่ะ ดังนั้นเนี่ยช่วย ชาวสวนทุเรียนทางใต้ค่ะ เพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของทุเรียนจริงๆ แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆค่ะ